สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูนี่เลยเป็น โป๊ยเซียนค่ะ จะเห็นต้นนี้นะสวยงามมากๆเลย มีดอกซ้อนจากดอกเขาด้วยนะคะ เป็นดอกซ้อนเล็กๆ เหมือนเป็นโบเลยอะ วันนี้นะคะที่จะมาบอกก็คือเราจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการเลี้ยงดูโป๊ยเซียนนะจากตอนนั้นที่เราเคยทำคลิปไปก็คือการตัดดอกพอตัดดอกบำรุงนะเขาก็จะแตกใบใหม่แบบนี้นะคะ ใหญ่ยิ่งกว่าเดิมนะแล้วก็ออกดอกนี่ ออกดอกพรึบขึ้นมานะคะนี่ค่ะ นี่จะเห็นว่าแตกช่อดอกขึ้นมาอีกเพียบเลยนะคะ ยิ่งนี่ดูอันนี้นะคะ ใหญ่งามมากๆเลยจากนี่ใบแค่นี้นะตอนนี้ใบเบ้อเร่อเทอแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มใบใหม่นี่เห็นสีแบบนี้คือเขาอ่อนมากๆนะคะ เจอแดดแรง นี่ค่ะ เป็นสี เห็นไหมกำลังออกเลย ออกทุกต้นนะคะ ยิ่งต้นนี้เนี่ยนี่ดูนะคะ ออกข้างในพรึบพรับเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับนะคะ ที่เราใช้หลังจากที่เราตัดดอกตัดดอกแล้วก็บำรุงนะคะ ว่าเราบำรุงอะไรนะคะ เขาถึงได้แตกดอกใหม่เนี่ย เยอะมากมายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือสูตรที่เราใช้ ในการบำรุงนะคะ หลังจากที่เราตัดดอกตัดใบเขาเรียบร้อย เอ้ยตัดดอกเฉยๆนะ เพื่อให้เขา บำรุงต้นนะคะ ให้เขาแตกใหม่นะ เราก็บำรุงให้เขาออกดอกไปในตัวก็คือใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ เทคนิคการใส่ของดาวนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าดาวใส่ยังไง นี่นะคะก็คือนี่เลยดาวจะใส่มืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆโรย ต้นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ กะเอานะคะ ไม่เยอะประมาณ1ช้อนชา ประมาณนั้นนะคะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะ ก็คือในผงชูรสเนี่ยจะช่วยในเรื่องเร่งดอกนะ แล้วก็ยังจะช่วยในเรื่องเร่งรากให้เขานะคะเพื่อให้ต้นไม้ของเราเนี่ย รากเยอะแล้วก็หากินเก่ง แล้วก็มีดอก ใหญ่ๆแบบนี้ยิ่งต้นนี้นะคะ ดอก เราเห็นนี่ สวยมากๆเลยดอกเขาแบบว่าเหมือนโบอ่ะเนี่ยค่ะ เป็นสองชั้นแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะสองชั้นตลอดนะ บางดอกก็ไม่สองชั้นนะคะ แต่ ดอกเนี้ยช่อเนี้ยสองชั้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็กำลังนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคดีๆนะคะ ที่เรามาบอกหลังจากที่เราใส่ ผงชูรสโรยไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รดน้ำเขาตามปกติค่ะ อันนี้ก็เราใส่แค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ ไม่ได้ใส่ตลอดทุกวันนะ ก็ใส่แค่นี้ค่ะ อาทิตย์ละครั้งแล้วก็รดน้ำเวลารดน้ำเราก็รดที่โคนนะคะ อย่ารดให้โดนดอก เดี๋ยวดอกเน่านะคะ ก็แค่นี้เองค่ะ ก็ท่านผู้ชมก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ โป๊ยเซียนที่ปลูกไว้จะได้งามๆและยิ่งช่วงนี้นะคะ แดดกำลังแรงๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะออกดอกเยอะมากๆเลยค่ะบำรุงเขาดีๆนะคะ ช่วงนี้ดอกสวยมากๆเลยค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ